สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency กันนะครับผมซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็เป็นวันที่ดีมากเลยนะผมเปิดเดือนมานะผม1มีนาคม 2565 กันนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้โอ้โห แบบสีเขียวอร่างมากไม่เคยเห็นมันขึ้นมาขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผมก็คือมันขึ้นโตไปถึงประมาณ 10% เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะมาเรามาดูสถานการณ์ Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอฝากแกรเน่ไว้ด้วยนะครับผมขนมธัญพืชนะครับผมสามารถซื้อได้ทุก 7-Eleven เลยนะครับผมแล้วก็มีสปอนใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงละกันนะครับผมสำหรับ IQ Option นั่นเองโอเคก่อนอื่นเลยนะผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่าวันนี้มีการเขียวขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่ไง โอ้โหเมื่อคืนนี่โอ้โหใครที่อยู่ด้วยนะครับผมคงจะแบบโอ้ยมันมาแล้วสินะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปิดฉากมานะผมขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ 18% เลยทีเดียวนะผมคือแบบไม่เคยเห็นมันขึ้นขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะเต็มที่เลยนะผมเต็มที่เลยนี่แค่นี้เอง เห็นปะ เนี่ยแค่นี้ 13% แต่วันเนี้ย 18% โหดมากเลยนะผมแล้ว ถามว่ามันขึ้นหรือยังนะผม จากเส้นนี้นะผมก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ทำตัวขาขึ้นแล้วขาขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยนะครับผมแล้วถามว่ามันเจอเส้นไหนมันถึงร่วงก็คือเส้น EMA 100 นั่นเองนะผมก็คือมันมาชนตรงเนี้ยอ่ะเอาเต็มที่เลยนะผมเมื่อคืนเนี่ยมันจะต้องขึ้นมายืนอยู่บนเส้นนี้ให้ได้นะผมก็คือเส้น EMA 50 นั่นเองนะครับผมแต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องถูกไหมแล้วมีการ ชนเส้นนะครับผมพอชนเส้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอเมื่อประมาณตี 3เนี่ยมันก็ลากขึ้นอีกแล้วลากขึ้นแบบมีวอลลุ่มด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะต่างกับเส้นตรงนี้นะครับผมเส้นตรงนี้ที่มันดันมาแต่ว่า วอลลุ่มก็จะค่อนข้างน้อยอยู่นิดหนึ่งนะครับผม นะก็ถ้าดูใน4ชั่วโมงเนี่ยมีการปรับตัวของเทรนหรือยังแน่นอนนะครับผมก็คือในเทรนระยะสั้นเนี่ยมันปรับตัวมาเรียบร้อยนะครับผมถามว่าจุดซื้อเนี่ยอยู่ตรงไหนจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้แล้วจุด cut loss เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ถูกป่ะแล้วทีเนี้ยพอซื้อมาเสร็จปุ๊บคนซื้อมาแท่งเนี้ยมันก็เลยเขียวปี๊ดขึ้นไปใช่ป่ะแล้วทีนี้พอมันเบรกเส้นนี้มาใช่ป่ะมันก็จะเปลี่ยนเทรนนะครับผมพอเปลี่ยนเทรนเสร็จแล้วเนี่ยมันขึ้นมาชนเส้นข้างบนนี้ก็เส้นตรงนี้คืออะไรคือตรงนี้นั่นเองนะผมก็คือหัวที่เป็นดอยเก่าตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็มาชนปุ๊บแล้วก็มาเรียบร้อยมีการ take profit เกิดขึ้นนะครับผมสำหรับในวันนี้นะซึ่งถามว่าขึ้นจบหรือยังนะผมบอกได้เลยว่ายังนะครับผมมันยังไม่จบนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า RSI ของเจ้า Bitcoin นะผมมันยังไม่สูงมากนั่นเองนะผมแล้วก็เส้น SMA ตรงนี้นะผมมันยังไม่งัดขึ้นมาเลย และตรงนี้ประกอบกับว่ามันยังไม่ตัดขึ้นไปของ 12.26 นั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้คือถามว่า confirm ขาขึ้นหรือยังยังนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะขึ้นได้แล้วแหละ เพราะส่วนตัวนะผมถ้าเกิดว่ามุมมองเนี่ยตัวใหญ่ ๆ เลยนะผมมันเริ่มที่จะเขาเรียกว่าขึ้น wave 5 แล้วนะครับผมตรงเนี้ยมันยังไม่ confirm wave 5 แต่ว่าทีเนี้ยมันต้องขึ้นได้แล้ว ก็เมื่อคืนผมก็โพสต์ไปว่า BTC wave 5 เนี่ย ตอนนี้คือมันกำลังจะ wave 5 นะครับผมขึ้นไป wave 5 ตรงนี้ปั๊บปั๊บ5นี่นะครับผมอันนี้ก็คือ wave 1ใช่ป่ะ wave 2อยู่นี่ wave 3อยู่นี่นะครับผม wave 4 wave 5ขึ้นไป wave 5เนี่ยน่าจะประมาณสัก100,000อะเนาะประมาณนี้นะครับผม หรือไม่แน่ตรงนี้เริ่มนี่ wave 1ตรงนี้ก็ได้นะ wave 1ลงมา 2 2 แล้วก็ 3 ประมาณนี้นะครับผมนี่3เนี่ยโอเคเจอแล้วนะครับผมโอเค 3 อันนี้ wave 4 4 ก็คือซิกแซกตรงนี้ละ5ขึ้นมาตรงนี้โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็คือมันจะเป็นในลักษณะของแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก จริงๆเนี่ยมันควรที่จะลงมาตรงนี้ด้วยซ้ำไป แต่ไม่แน่นะผมว่าไอเนี่ยมันคืออาจจะเป็นยังแค่ wave 3อยู่นะครับผมลงมาตรงนี้อาจจะเป็น 4 อะไรเงี้ยหรือไม่แค่ตรงนี้ขึ้นมา 4 <laughs> แล้วลงมาอย่างนี้ 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นไปได้นะ อันนี้ไม่ได้นับละเอียดอะไรนะผมแต่ว่าผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันคือ wave 5 แล้วนะครับผมเพราะว่าความชันของเจ้าตัว BTC เองเนี่ยมันก็เริ่มลดน้อยลงแล้วด้วยนะครับผมเนี่ยความชันของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิด log scale นะผมเราจะเห็นว่า ความชันของมันเนี่ยมันจะค่อยๆโค้งขึ้นมานะผมแล้วก็รอวันที่เป็น sideway ใหญ่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูภารกิจต่อไปของ Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้คือ 43,000 ถูกแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ต่อไปเนี่ยมันจะต้องมาชนเส้นประมาณช่วง 455 ตรงนี้นั่นเองนะผมซึ่ง 455 ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวสำคัญนะผมที่มันจะต้องมาชนนะมาชนแล้วก็พยายามที่จะอยู่เหนือขึ้นไปตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ Bitcoin ในช่วงนี้ แต่ถามว่า Bitcoin มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมในวันนี้นะอาจจะขึ้นมาชนเลยก็ได้นะผมหรือไม่ก็มีการ sideway แถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับผมก็มี 2 ทางให้เลือกนะครับผมสำหรับเจ้า BTC นะ BTC เนี่ยจริงๆเนี่ยมันควรที่จะลงมาตรงนี้ขึ้นไปเสร็จแล้วใช่ป่ะเบรกเส้นไหนลงมาเส้นนั้นนะผมอันนี้เบรกมาแบบไกลมากเลยนะผมก็ต้องถอยมาตรงนี้เส้นนี้นะครับผมอาจจะมีการเห็นช่วงประมาณ 40 อีกนิดหน่อยนะครับผมลงมา นะก็เอาเป็นว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้แล้วเด้งขึ้น หรือลงมาตรงนี้เด้งขึ้นเนี่ยสวยทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค อันนี้เดี๋ยวเราเอาข้อมูลอะไรให้ดูนะผมสำหรับเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการเทรด Bitcoin นะผมไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ USD อย่างเดียวเท่านั้นนะผมมี RUB ด้วยนะก็คือรัสเซียรูเบิลนั่นเองนะผมก็เป็นเงินของรัสเซียเนาะเราจะเห็นได้ว่ากราฟของรูเบิลเนี่ยพุ่งขึ้นมาสูงอย่างมีนัยสำคัญนะผมจริงๆแล้วเนี่ยที่บิตคอยขึ้นเนี่ยไม่ใช่บิตคอยขึ้นเพราะว่ามีคนซื้ออะไรอย่างเดียวนะผมเพราะว่าค่าเงินของเจ้ารัสเซียรูเบิลเองเนี่ยก็ตกต่ำอยู่มากพอสมควรเลยนะผมนี่เห็นป่ะคือมันพุ่งมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยตั้งแต่มีสงครามขึ้นมานะผมเงินรูเบิลเนี่ยขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะผมก็เกือบ 30% 30% เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วถ้าเกิดว่าตั้งแต่วันที่มีสงครามเนี่ยก็ประมาณ 47% แล้วด้วยแสดงว่าเงินรูเบิลนะครับผมตกต่ำลงต่ำลงแล้วก็อ่อนลงเรื่อยๆนะครับผมอ่อนค่าลงเรื่อยๆเฉยๆน่าดู time frame day นะครับผมเนี่ยจะสังเกตได้ว่านะผมช่วงที่มีการสงครามนะผมคือช่วงประมาณนี้ เริ่มสงครามเนี่ยช่วงประมาณนี้แล้วรูเบิลเขียวแบบเขียวขจีเลยนะผมจะทำ all time high เก่าแล้วด้วย เห็นไหมคือเงินรูเบิลเนี่ยมันอ่อนค่านะผมถ้าเกิดว่ามีการเขียวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วถามว่าการเขียวของ BTC เนี่ยที่มีต่อ USD นะครับผมมันไม่ได้เขียวเพราะว่าเงินมันก็ไม่ได้มีการซื้อขายอย่างเดียวนะผมโอเควันนี้เรามาดูเจ้าตัว USDT.D กันดีกว่านะครับผมคือมันมีประเด็นนิดหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่ามันมี Head and Shoulder นะในช่วง time frame 4 ชั่วโมงนะครับผมซึ่ง time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันมี Head and Shoulder ถูกปะการ Head and Shoulder อย่างนี้นะผมเราก็วัดเป้ากันได้นะผมว่ามันควรที่จะไปลงถึงประมาณ 3.75% นะครับผมซึ่ง เราจะดูสถานการณ์ตลาดโดยรวมนะผมว่าการลงทุนมันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งการที่มันเกิด Head and Shoulder แล้วร่วงลงมานะครับผมการร่วงของมันเนี่ยหมายความว่ามันมีการเอาเงิน stable coin นะครับผมไปซื้อพวก Bitcoin พวก altcoin ต่างๆนะผมก็คือ cryptocurrency เองนะครับผมก็คือพูดง่ายคือมีการลงทุน พอมันมีการลงทุนเยอะๆเกิดขึ้นนะผมพอมาถึงช่วงนี้มันจะมีการ take profit เกิดขึ้นนั่นเองนะผมก็คือการปกครองของ USDT เนี่ยหรือ stable coin เองนะครับผมก็เริ่มทำการที่ว่าลงทุนกันเยอะมากขึ้นนั่นเองสำหรับการลงทุนของ stable coin นะครับผมก็ดูกันง่ายๆเลยนะครับผมก็คือดูตัวนี้นั่นเองdominant มีการเบรกขึ้นมาเส้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ใน time frame 4 ชั่วโมงชนมากกว่านะครับผมชนมากกว่ายืน แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะยืนแล้วนะครับผมก็มีการพุ่งอย่างบ้าคลั่งเขาเรียกว่า bull run นั่นเองนะครับผมดูซิว่า bull run จริงเปล่า แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ได้พิสูจน์ตัวเองใน สภาวะสงครามแล้วนะผมว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถ store of value ได้นั่นเอง โอเค ต่อมาเราดู Solana กันดีกว่านะผม Solana นี่ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าน่าสนใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมโอเค ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไหลลงก่อนนะใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ยการที่ว่า Bitcoin เนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งเนี่ยมันสะท้อนได้ว่านะครับผมว่ามีคนซื้อเข้ามาเรียบร้อยอ่ะโอเค สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือนี่เลยนะผมนี่ผมได้ตั้งตรงนี้ไว้นะครับผมนี่ตั้งนานแล้วด้วยตั้งนานแล้วด้วย <laughs> มันลงมา stop loss ประมาณ 2-3 ทีใช่ป่ะ ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ดูกันไปแล้วนะผม อาจจะเป็นแบบขึ้นมาตรงนี้แล้ว ถามว่าเข้าได้หรือยังเข้าได้แล้วนะครับผมนี่แต่ว่าตอนนี้คือมันมีการย่อนะครับผมย่อรอบนี้นะผมก็น่าจะประมาณ 93 ดอลนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผม set up ให้ใหม่ละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้มันไม่น่าจะมีอะไรที่มันสามารถทำกับตลาดได้แล้วนะครับผมก็โอเคเอาง่ายๆเลยนะ ถ้า เราจะทำ setup นะครับผมเราก็ดู time frame ย่อยนิดหน่อยนะครับผมอ่ะโอเค time frame ย่อยเราจะดูว่ามันจะหล่นลงมาตรงไหนอ่ะหล่นลงมาตรงนี้นะครับผมแล้วโอ้โหจุด stop loss นี่ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะเนี่ย ก็อยู่ risk reward ratio นะครับผมก็เอาว่ากันง่ายๆเลยตอนนี้คือมันเป็นจุดขายเนาะถ้าเกิดว่าใครนี่เข้าไม่ทันนะผมแนะนำว่าหยุดมือสำหรับตัวนี้นะผมรอจุดขายก่อนดีกว่านะผมซึ่งจุดขายตอนนี้นะผมมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ถามว่าขายได้ยังขายได้แล้วนะครับผมก็คือแนวนี้นั่นเองอ่ะแต่ถามว่าผมมองยังไงกับมันนะผมก็คือถ้าเกิดว่ามันแหกเส้นนี้ไปนะผมซึ่งมันแหกได้แน่นอนนะผมใน time frame day เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันกำลังจะย่อนะครับผมย่อลงมาตรงไหนเอ่ยย่อลงมาตรงช่วงประมาณ 93.53 นะครับผมพอมาย่อตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะอาจจะมีการดีดขึ้นไปตรงนี้นะผมก็เบรกออกนั่นเองนะผมประมาณนั้นโอเคลูน่ายังแรงไม่พอนะผมยังแรงไม่เลิกเลยทีเดียวนะผมโอเคขึ้นมาช่วงประมาณสัก96ดอลเรียบร้อยนะผมก็ย่อลงมาช่วงประมาณ 84.5 ก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะพุ่งขึ้นไป107ดอลนั่นเองนะผมถ้ามันยังพุ่งอยู่นะก็ว่ากันง่ายๆเลยนะครับผมโอเคเรามาดู EGLD กันดีกว่านะผม EGLD เนี่ยอยู่ในยูเครน <laughs> ตัวนี้เนี่ยมันยังไม่พุ่งขึ้นนะผมเพราะว่ากลัวว่าโดนบอมตายระเบิดนิวเคลียร์ไปนะครับผมก็มันมีการทรงๆอยู่นิดเล็กน้อยนะผมสำหรับ EGLD ก็ดูสถานการณ์สงครามกันต่อไปนะผมคือตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อสงครามอยู่นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็ รอติดตามกันดูต่อไปนะผมสำหรับ EGLD ส่วน AVAX นะผมก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่ากราฟสวยนั่นเองกราฟสวยมาตั้งนานแล้วนะผมมีการยก low ขึ้นยก low ขึ้นตรงนี้อ่ะถามว่าเข้าได้ยังผมมองว่าตรงเนี้ย ต้องเข้านะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือ 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นกราฟที่สวยงามมากเลยนะผมมีการยก low ตรงนี้ยก low ตรงนี้ จริงๆเนี่ยมันควรที่จะเข้ามาเส้นนี้เข้าเส้นนี้เลยนะครับผมถามว่ามัน risk reward ratio เท่าไหร่เอ่ยก็ประมาณนี้เรากด long position นะผมตรงนี้นะผมแล้วมีจุด cut loss ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปต่อถามว่าตรงนี้สวยไหมมันก็สวยอะเนาะ2 2กว่านะผมแต่ว่าทีเนี้ยผมมองว่านะมันน่าจะยังขึ้นได้อีกเนี่ยผมก็ประมาณ 27%ได้ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัว AVAX โอเคต่อไปเป็น Rose นะผม Rose เนี่ยก็ลงมาช่วงประมาณ 0.18 เรียบร้อยนะผมตอนแรกเนี่ยมันก็อยู่ที่ 0.17 ให้ได้นะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันแลบลงมาเรียบร้อยนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะผมก็wave 5 ตรงนี้น่าจะโผล่มาแล้วนะครับผม แล้วถามว่าตอนนี้ควรที่จะไปยืนอยู่ตรงไหนก็ 0.23 เนี่ยต้องยืนให้ได้ก่อนนะครับผม แต่ทีเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คือ Head and Shoulder ตรงนี้ทำงานเรียบร้อยนะครับผม เราก็ต้องวัดกันดูนะผมว่ามันยาวแค่ไหนอ่ะ เราจากที่เบรกลงไปนะผมก็ต้องขึ้นมายืนอยู่บนช่วงประมาณ EMA 200 ใน time frame 4 ชั่วโมงนะผมก็จะต้องยืนอยู่เหนืออยู่เป็นเส้น 0.278 นั่นเองนะครับผมก็เป้าจะอยู่ประมาณนี้นะโอเค SAND นะผมก็เหมาะมากเลยนะผมสำหรับการเข้านั่นเองโอเค ตอนนี้ถามว่าเข้าได้ยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีของสามารถเข้าได้นะครับผมก็ตรงนี้เลยrisk reward ratio จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงไหนดี อันนี้คือแนวต้านสำคัญนะผม แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดจะขายเนี่ยเราต้องขายให้มันเป็นกำไรถือว่า 2.77 นะครับผมก็เป็นกำไรตัวหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น bull run เลยเนี่ยก็ประมาณ 49%ใช่ป่ะ ก็อันนี้ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมนิดนึงนะครับผมอ่ะโอเค เรามาวัดเป้าตรงนี้กันดีกว่านะผมเป้าถ้าเกิดว่าเบรกออกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ช่วงนี้นั่นเองโอเค ก็อยู่ที่ประมาณ 16-17%นะครับผมก็ risk reward ratio อยู่ที่ 1.8 คุ้มไหมก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคกาล่านะครับผมกาล่านี้คือ ผมตามมาตั้งนานแล้วนะผมเนี่ยเห็นป่ะเส้นเป๊ะมากเลยทีเดียวนะตรงนี้คือจุดเข้านะผมก็บอกไปตั้งนานแล้วนะผมว่าเฮ้ยน่า bet มากเลย เพราะว่ามี risk reward ratio ที่คุ้มมากเลยนะผมโอเค ลงมาตรงนี้ใช่ไหม แท่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าหลุด low ก็ค่อยขายอ่ะโอเคแล้วก็มี risk reward เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ประมาณนี้นะครับผมก็ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็คือติดแนวต้านตรงนี้นั่นเองนะครับผมมาติดตรงนี้กับตรงนี้นะก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรมากนะผมก็อันนี้เป็น Head and Shoulder แบบกลับหัวนะผมแล้วชนตรงนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันมายืนอยู่นี้แล้วมันจะพุ่งต่อ มันก็จะชนช่วงประมาณ 0.3 ประมาณนี้นะครับผม ถ้า 0.3 เนี่ยชนปุ๊บใช่ป่ะ มันอาจจะลงมาอีกหนึ่งรอบตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะเอายังไงนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค อันนี้ก็ขอเข้ามานะผมว่า COCOS นี่เป็นยังไงก็ทรงเหมือนกันเลยนะครับอ่ะทรงที่ว่าของมันก็คือทรง Head and Shoulder นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค มันจะต้องเบรกเส้นตรงนี้นั่นเองอ่ะเบรกเส้นช่วงประมาณ 1.27 ให้ได้ก่อนนะครับผม ซึ่งการเบรกตรงนี้นะครับผมก็ทำให้ Head and Shoulder เนี่ยทำงานนั่นเองโอเค ถามว่าต้องทำงานตลอดไหมก็ไม่ประจำนะผมเราก็ต้องวัดเป้ากันดูนะผมโอเค เป้าจะอยู่ที่ประมาณ 1.62 นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้cycle แบบนี้นะผมก็เทรดสั้นๆ ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับ MATIC เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะผมสภาพเดียวกันเลยนะผมก็คือ Head and Shoulder แบบกลับหัว พูดง่ายคือ Head and Shoulder กลับหัวทั้งตลาดเลยนะผมตอนนี้คือเอาเป็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการขึ้นแล้วนะผมตัวไหนที่ยังไม่ขึ้นนะก็มีโอกาสที่จะขึ้นสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมก็การวัดเป้าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะเราก็เปิด time frame 4 ชั่วโมง เราก็เทรดสั้นๆดูนะผมว่ามันจะขึ้นไปประมาณไหน ก็สำหรับ MATIC เนี่ยก็จะประมาณ 1.9 ดอลนะครับผมสำหรับในเป้าสั้นๆ นั่นเองนะก็คุ้มไหมก็ลองดูกันตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวสุดท้ายนะผมที่เราจะมาดูกันนะผมก็คือ COTI นั่นเองนะ COTI เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็น Head and Shoulder แบบกลับหัวเหมือนกันนะผมแล้วพุ่งขึ้นมาแล้ว แล้วตรงนี้เป็น neckline โอเค ถามว่ามันขึ้นยังอันนี้ขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับ COTI อันนี้คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าเก็บสะสมไว้นะครับผมก็ตอนนี้มันจะต้องขึ้นมายืนอยู่บนช่วงประมาณ 0.26 ให้ได้นั่นเองนะครับผมก็ COTI ถามว่าเป้าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละครับผมที่ผมพูดไปถึง ก็คือพูดง่ายๆคือทั้งตลาดตอนนี้มันเป็น Head and Shoulder แบบกลับหัวนะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ มันอาจจะเป็นการกลับตัวในระยะสั้นแล้วก็ได้นะครับผมนะสรุปให้อีกทีหนึ่งเลยนะครับผมก็คือตอนนี้จิ้มตัวไหนเนี่ยก็มีโอกาสกำไรสูงมากเลยนะผมเพราะว่า ช่วง wave ใหญ่ของหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมพูดง่ายๆคือมันอยู่ในหลุมแล้วเนาะแล้วมันยังขุดหลุมซ้ำไปอีกหนึ่งแล้ว การเกิด invert head and shoulder นะครับผมก็เป็นอะไรที่confirm นิดนึงนะครับผมที่เป็น pattern ขาขึ้นนั่นเองแล้วตัวไหนเนี่ยที่เบรกไปแล้วเนี่ยสามารถ follow buy ตามได้เลยนะครับผมก็ลองประกอบตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมจะเข้าหรือไม่เข้าก็ตามสบายนะ อันนี้ผมไม่ได้บังคับคุณแต่ว่าสัญญาณมันมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ น่าลอง bet ดูนิดหน่อยนะครับผมโอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับผมสำหรับยังไม่ได้ติดตามนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับขอให้ได้กำไรครับทุกคนจุ๊บๆมั่ว